น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย Return fucking lit โอ้ we damn boy แล้วนี่เธอเมาหรือยัง
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามี นัดส่งของนะครับ รอบเช้าเช้ามาก กี่โมงแล้วเนี่ย 7:30นะครับ ก็นี้มีนัดส่งของที่จะเรียกว่าไงดีวะแถวบ้านสวนนะครับ จริงว่าคลิปนี้ว่าจะทำเป็นEP ส่งของนะครับ คือกูไม่มีอะไรทำจริงว่ากูต้องมาทำ EP ส่งของ <laughs> แต่มันมีแค่ส่งแค่คนเดียวเลย ก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ถ้า10 คนก็ว่าไปอย่างนี่คนเดียวไง มันก็เลยแบบมันจะอาจจะดูน้อยไป ก็อาจจะมาขี่รถเล่นนะครับวันนี้ ขี่รถเล่นยามเช้าในตัวเมืองก็โคตรติด เดี๋ยวว่างๆผมจะพาไปดูหอที่ผมจองไว้นะครับ ที่กรุงเทพนะครับ พาไปทัวร์หน่อย เราจะย้ายไปอยู่ที่นู่นแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ส่งของเสร็จแล้วไปไหนต่อดีวะวันนี้คือผมมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีก ที่แถวบ้านผมอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางกลับเลยดีกว่านะครับใครโทรมาวะฮัลโหลครับ
ฮัลโหลมึง อยู่แถวนี้วะมันกูเห็นมึงเลยอ่ะหรือกูจำผิดคนวะ
ว่า แป๊บเดี๋ยวมึงเห็นกูตรงไหน
อะไรนะ
มึงเห็นกูตรงไหน
มึงกูอยู่ข้างหลังมึง
มึงเดินมามึงเดินมาสิมีอะไร ว่างอะไรมึง
จะไปไหนวะ
ทำไมมึงไปไหน
กูจะไปรับเกดแต่กูตื่นสายแล้วกูก็ไม่มีรถไม่มีวินไม่มีอะไรเลย
ก็กูต้องไปส่งมึง <laughs> แล้ววินอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
ตรงแถวไม่มี
ไม่มี
เยี่ยม
เอาไม่ถึงมีกูก็อยากจะนั่งรถเพื่อนรักไงก็แบบ
อะไรอะไรอะไรครับเนี่ย
คือรถ
อะไรแล้วมึงย้อมสีผมใหม่มาเขาให้เข้าโรงเรียนเหรอวะ
อะไร คนเบียวๆอย่างกูอ่ะเฮ้ยเฮียลืมอยู่สเปนไม่เป็นไรหรอกเข้าได้แหละ
เดี๋ยวมึงเคยซ้อมบิ๊กไบค์ไหม
<laughs> มึง
เอาจริง
เออ
จะไป
เออ
นั่นกูขอถ่ายคลิปด้วย รู้ไหม
แน่นอนอ่ะไปแบบตกตะลึงในผมสวยของกูไงกูเข้าใจ
แล้วมั้งเขาติดโกโปรอีกตัวนึงถ่ายคลิปได้นะ
ได้ ได้ได้ได้ไปเข้าใจว่าเราสวยเราแบบกูก็เข้าใจ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปส่งที่ไหนนะ
ฮะ
ที่ไหนนะ
คนหญิงโรงเรียนกูอะ
ชนหญิงเหรออ๋อ อีก5 โลตรงนี้เอง แต่จะต้องติดไฟแดงอีกทุกคน
เฮียน่ากลัว มึง อะไร
เฮ้ย
อะไร
เปล่า
ค่ะทุกคนก็จะรีวิวสีผมไปพลางๆอะไร
เอาแล้ววันนี้ไปโรงเรียนไปทำอะไร
ไปรับเกรดมึงแต่กูไม่คาดหวังเพราะกูยังไม่คาดหวังกับเกรดกูเลย
ไปรับเกรดอ๋อ
เออ เชื่อกูได้3ปะ
น่าจะ
ไม่ติดรอเหมือนมึงหรอก เห็นคลิปไปเหี้ยรอ
กูไม่ได้ติด ไม่กูแค่ไปถ่ายคลิปในโรงเรียนเฉย
อ๋อผมมึงยาวขึ้นปะ
เออกูยังไม่ได้ตัดเลย
เออกูว่าอยู่ผมมึงยาวอ่ะ
แม่งยาวมาถึงนี่แล้ว
ใช่ปะมันยาวมากเลยเห็นแล้วอ่ะ
ไม่กูจะไปตัดแล้วไงแต่กูแบบขี้เกียจอยู่ในบ้านอ่ะ
อยู่แต่บ้านน้องไปอยู่กับบ้านนะครับแต่ผมเพิ่งเห็นเขาถ่ายคลิปไปโรงเรียนไปนู่นไปนี่ไปนั่งทะเลโง่ๆเช็คอินในไอจีมาหลายวันแล้ว
เออ กูอาจจะขี้เกียจก็ได้
เอามาจากบ้านมึงเหมือนมึงเลย เอ็กแม็กเหมือนกันนะ ค่ะทุกคนก็สวัสดีค่ะ คือหรือกูควรรัดผมขึ้นไปปะ มันก็ไม่โอเคเหมือนเดิม แต่หน้าม้ากูไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน everyone หน้าม้ากูมันไม่ไหวแล้วเนี่ยคือแบบมันไม่ไหวอ่ะเอาจริงๆแก
อยากขี่ช้าหรือขี่เร็วครับ ขี่ช้าหรือขี่เร็ว
ช้าๆก็ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนก็รีบอยู่แต่ว่า ช้าๆก็พอ
50นี่คือเร็วไหม
50เร็ว
เร็วเหรอ เดี๋ยว50เร็วเหรอวะ
ไม่เร็วอะไรก็ได้เออขี่ๆไปเถอะอย่าร้อยก็พอเหยียบร้อยเมื่อไหร่ด่า
คือจริงๆแล้วเราเคยถ่ายคลิปด้วยกันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เราเคยถ่ายด้วยกันทุกคนไป่ดูได้นะ
ใช แต่มันเป็นคลิปที่เกือบเดือนแล้วอะ
หน้ากูแย่มากตอนนั้นอ่ะจริงๆไม่ต้องไปดูหรอกลบเลยก็ได้
ไม่ลบขี้เกียจคือตอนนั้นครีมมันทำผมสีดำเว้ยแล้วตอนนี้มันก็ไปย้อมผมมา
มึงกูเปลี่ยนไป5สีอ่ะหัวกูนี่แบบ เออขาดเคมีเต็ม steam มากอ่ะ
ล่มไหม
ฮะ
ล่มไหม
อะไร
ตอนนี้มึงล่มไหม
ล่มคือ
เออเนี่ยหมายถึงล่มไหมน่ะ
ไม่
ไม่ล่มเออนั้น เออนั้นรอก่อนรถติด
แต่ฉันเป็นแม่ตัว เออมึงแล้ววันนี้มึงมาทำอะไรตอนเช้าอ่ะ
ไม่
ปกติมึงไม่ตื่นเถอะ
วันนี้กูมีส่งของไง
อ๋อส่งของ
เออตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
ก็ที่กูไปรับมึงอ่ะ
อ๋อเออ
เลยไปข้างหน้านิดนึง
อ๋อส่งอะไรวะคอนเฟก
เออ
พี่ไปขายคอนเฟกนะคะทุกคนไปกินอร่อยมากกูแบบได้ทุกงานปัดฉิม เอองานนู่นงานนี่กูได้คอนเฟกตลอดแล้วอร่อยมากค่ะเพราะว่ากูสั่งกินเองแล้วนะคะฟังค่ะไปกิน
เย
คือกล้องมันจะเห็นกูไหมเนี่ยทุกคนอวยยศให้ผมกูหน่อยสิ
้
เปลี่ยนมาตั้ง5สีถ้าเขาไม่เข้าแล้วกูทำยังไงต่อกูกลับบ้านไง
ซื้อสเปรย์ย้อมผมไหม
มึงจะบ้าแล้วเพิ่งย้อมได้3วัน
เอาจริงกูพูดจริงนะ กูว่ามึงรีบย้อนเกิน
มันออกจะเท่ไปอย่ามา ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอเธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ
ไปทางชนชายได้ไหมเนี่ย
อะไร
ไปทางชนชายได้ไหมขึ้นสะพานไป
ได้ไปเลยทางนั้นอะ
เอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปทางชนชายดีกว่านะครับผมว่ารถทางนี้น่าจะติดตอนเช้าชนชายจะมีสะพานขึ้นไงมันเลยแป๊บเดียว
ทางนี้มันน่าจะติดไปทางชายดีกว่า
แล้วมึงไปรับเกตกี่โมงอ่ะ
อะไรมึง
มึงไปรับเกตกี่โมง
กูต้องไปประมาณเกือบ10 โมงอะมึงก็คือมันสายอะมึงเพราะว่าเพื่อนกูไปถึงกันหมดแล้วมีกูคนเดียวที่แบบเพิ่งตื่นนอนเพราะว่านัด9 โมงแต่เพื่อนกูมันรีบไปนะแบบเกือบ8 โมงอะว่ามันมาทำไมกูเพิ่งตื่นนอนค่ะทุกคน คือทุกคนอยากจะบอกไปตามไอจีกูได้เว้ยคือแบบในเนี้ยรู้สึกว่าหัวกูไม่โอเคละไปตามไอจีกูดิ
คือเสร็จจากนี้แล้วก็คือหยุดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวอาจจะมาวันที่23ต่อมา ไม่รู้ถ้าติดก็อาจจะมาถ้าไม่ติดก็นั่นแหละ
อ้าวแล้วเขายังไม่ประกาศผลเหรอ
ยัง
อ้าวแล้วคือวันนี้รับเกรด
ใช่นี่รับเกรดมึงมันมีรับเกรดประกาศผลสอบห้องปกติสอบห้องธรรมดาที่อะไรงงไปหมดเหมือนกัน ก็ขอให้กูติดนะคะขอให้คิวติดค่ะทุกคนขอให้คิวติดค่ะกูเจอเพื่อนกูดีใจ
โอ้ยอะไรมึงเนี่ย
มึงเมื่อกี้มันเกิดอุบัติเหตุว่ากูเหยียบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันลื่นปึ๊บ แบบ ขอบคุณพี่ไปนะคะโอ้ยเหี้ย ทำไมเรารู้สึกเราอยากถ่ายจังเราต้องเลือกเฮ้ยเราจะวันนี้จะได้แบบใส่ชุดมาถ่ายคลิปกับไปในเป็นวันสุดท้ายแล้วเหอะ ใส่ชุดนักเรียนม.ต้นอะแต่ตอนนี้หัวพันไม่ไหวแล้วค่ะ เลี้ยวขวาทางนี้
ได้
ไม่ได้เจอไปในฐานะม.ต้นแล้วอะเจอไปอีกทีก็ฐานะม.ปลายกับเด็กมหาลัยเบอร์ ปรึ๊บ
เดี๋ยวเลี้ยวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับไป สวัสดีบายทุกคน
ถ้ายังไงโดนเรื่องผมก็บอกด้วยแล้วกันอยากรู้
มันก็รอกูดิถ้ากูเข้าได้ก็มันไม่โดน
เออกูเดี๋ยว
บ๊ายบายทุกคน
อ่ะแล้วกูจอดรองี้นะถ้ามึงเข้าได้ก็เข้าไปเลยนะสมมติมึงเข้าไม่ได้มึงก็เดินมาหากูก็ได้จองงี้ได้ไหม
ได้ มึง มันไม่ใช่ไม่เฟียวต้อง อย่าไม่
เอ้ย
อะไรกันไม่จอดก็จะ
ปิดคลิปครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืม
นะคะก็ ใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แต่ไม่ต้องกดแชร์เดี๋ยวพ่อกูรู้
<laughs> อะไรของมึงเนี่ยเรามาถ่ายด้วยกัน EP เดียวแล้วนะเออคลิปนั้น30,000 วิวแล้วนะ
หุย
หุย
เป็นคนดัง
<laughs> โอเค
ก่อนจากลาวันนี้นะคะทุกคนก็ขออนุญาตขาย IG นะคะก็คือไปตามดีกว่าไม่ต้องใครชอบใครไม่ชอบก็ไปตามใครชอบก็ไปตามอยู่ดี กล้องไหนอะกล้องนี้เหรอ
ต้อง
นี่นะทุกคนคือมันเป็นน้องอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันสนุกมากกูขอขายการ์ตูนด้วยละกันตามมาฟอนกูนะคะทุกคนบ๊ายบาย
โอเค
อันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของทีมในฐานะม.ต้นไปไว้พรให้กูสอบติดหน่อย
ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าสีผมมันจะโดนไหม ใครอยากรู้กด1ครับ <laughs> แล้วจะเขา
ไม่โดน
เราจะคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์เนี่ย เอาไหม โอเค
ดีค่ะเพื่อน
โอเค บายเจอกัน
ขอให้เกรดสองพอฮุต
เข้ามาเลย
เข้าได้เหรอ
พี่แล้วมึงยอมผมอ่ะมันจะโดน <laughs> อันนี้ไม่รู้นะครับชิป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 เดินเข้าไปโอ้มีคนย้อมเหมือนกันเลย <laughs> มันน่าจะรอดละรอดไปถึงห้องปกครอง แล้วก็เกมโอเคมันน่าจะรอดแล้วแหละมันเข้าได้ถึงขนาดนี้แล้ว โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่านะครับแหม่ เย้มันเข้าได้แล้วโอเคคุณผู้ชมครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับโอ้ชอบไปจะแล้วแหละชอบไปดิคือทุกคนอยากให้ผมมาส่งสาวนานแล้วนะครับพอดีว่ากูเจอเพื่อนกูพอดีกูก็เลยรับมาด้วยเลย <laughs> โอเค ก็ถ้าใครจะชอบมันอยากให้มันออกคลิปก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมนัดมันมาใหม่ แต่น่าจะอีกนานนะครับเพราะไม่ได้เจอกันบ่อย <laughs> มันอยู่คนละซีกโลกกันเลย <laughs> โอเค